เรือกำลังสนุก นี่ถ้าพระฟุกยังอยู่คงจะได้ดูเรือดี สาธุ พระ นัดอัฐพระวิลอนอเป็นเรือลำนี้ แม้มันช่าง พายดีใช่ได้ ใครกันแล้วหนอ เอาหน้าแม่พ่อน้องพี่ ที่จะพายดี หาดลดัน หรือชัดชัยบึงเวียน จะไล่เคียน ขับขันดูสิ ขับทัน เปิดท้าย ดูสิ ครับทัน เปิดท้าย
ใครหนู
ฟังนะนะนาย
ใครลูกเออ
อย่าได้ติฉิน เที่ยวนี้เทพนัทธรรมวินขวาชัย
กรรมการตัดสินให้ร่องน้ำ